เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ปอบดำ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสองได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนมาเล่า ถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ในหมู่บ้านเล็กๆที่แวดล้อมไปด้วยป่าเขาและแม่น้ำลึก ชาวบ้าน ต่างนับถือตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่า ใครก็ตามที่หันหน้าเข้าหาวิชาไสยศาสตร์ด้านดำ จะต้องพบกับจุดจบอันน่าสยดสยอง แต่ก็ยังมีผู้คนหนึ่งที่ไม่ยอมเชื่อ นางคำเดือน หญิงชราผู้เป็นหมอผีของหมู่บ้าน นางเชื่อว่าเธอสามารถใช้มนต์ดำเพื่อช่วยชีวิตคนรักที่จากไปมานานหลายปี เมื่อความเศร้าโศกเสียใจ ความคิดถึงเข้ามาแทนที่ นางคำเดือนแอบหาวิชามนต์ดำจากผู้รู้ในหมู่บ้านข้างเคียงกัน ผู้รู้คนนั้นเตือนว่า วิชานี้ ใครใช้ต้องระวังวิญญาณร้ายที่จะถูกปลดปล่อย ถ้าเธอไม่เก่งพอ วิญญาณนั้น จะเข้าครอบงำและกัดกินเจ้าของวิชาเอง แต่คำเตือนนั้นไม่ได้หยุดนางคำเดือน นางคิดว่าตนเองมีพลังที่มากพอจะควบคุมมันได้ และเริ่มทำพิธีในคืนเดือนมืด นางเรียกวิญญาณร้ายขึ้นมาและบังคับให้มันเป็นทาส แต่ในคืนแรกที่นางใช้มนต์ดำ นางเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวภายในตัวเอง คืนหนึ่ง หลังจากที่นางคำเดือนได้ใช้มนต์ดำสำเร็จ นางเริ่มมีความฝันแปลกๆ ฝันเห็นตัวเองเดินอยู่ในป่ามืด ขณะที่แสงจันทร์ส่องผ่านเงาไม้ใหญ่ นางมองเห็นเงาร่างของตนเองที่สูงและบิดเบี้ยว ราวกับไม่ใช่ร่างของมนุษย์ เมื่อนางตื่นขึ้นมาในวันถัดมา นางรู้สึกถึงความหิวกระหายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน รสชาติของอาหารที่เคยอร่อย กลับไม่สามารถดับความหิวที่กัดกินจากภายในได้ จนกระทั่งนางเริ่มสังเกตเห็นสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน มันเริ่มหายไปทีละตัว นางคำเดือนพยายามกดข่มความหิวนั้น แต่ยิ่งนางฝืนมากเท่าไหร่ ความหิวกระหายก็ยิ่งทวีคูณ จนในคืนหนึ่ง นางพบว่าตนเองได้ไปอยู่กลางป่า มือของนางเต็มไปด้วยเลือดของสัตว์ป่า ที่เพิ่งถูกนางฉีกกระชาก นางคำเดือนเริ่มหวาดกลัวในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ความหิวกระหายที่ไม่อาจควบคุมได้ มันทำให้นางต้องกลับไปสู่ป่าในทุกๆคืน นางเริ่มค่อยๆเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่เพียงอาหารที่การหิวธรรมดาของเธอ แต่มันคือสิ่งที่ติดตามมา จากการที่ใช้มนต์ดำผิดวิธี มันคือคำสาปที่กำลังจะกัดกินจิตวิญญาณของเธอ ในคืนหนึ่งนางพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในป่าเพียงลำพัง ในเงามืดที่แสงจันทร์แทบจะไม่สามารถส่องถึง นางรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่จ้องมองมาจากหลังพุ่มไม้ ความเย็นเยียบเริ่มแทรกซึมเข้ามาในร่างกายของเธอ นางคำเดือนหันไปมอง และพบกับสายตาของชายแก่ผู้หนึ่ง ที่สวมชุดผ้าขาวขาดวิน ชายชราคนนั้นก็คือ ตาหลวงดอน อดีตหมอผี ที่เคยสอนนางคำเดือนในช่วงที่นางยังเป็นเพียงหมอผีฝึกหัด เจ้าคิดว่าเจ้าหนีจากความหิวนี้ได้หรือคำเดือน เสียงของตาหลวงดอนเอ่ยขึ้นช้าๆทรงพลัง เจ้ารู้ดี ว่าวิชาที่เจ้าศึกษามานั้น ไม่มีทางยกเลิกได้ ความหิวนี้ จะตามกัดกินเจ้าไปตลอดจนกว่าเจ้าจะหมดลมหายใจ นางคำเดือนถอยหลังด้วยความตกใจ ข้าไม่ได้ต้องการสิ่งนี้ ข้าแค่อยากใช้ชีวิตข้าไม่ต้องสิ้นสุด อยากได้พลังกลับคืนมา นั่นคือสิ่งที่เจ้าคิดว่าควบคุมได้ แต่เจ้าหลงผิดไป ตอนนี้เจ้าไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว แต่เจ้าเป็นปอบ ปอบที่ต้องกินเลือดเนื้อคนเพื่อดำรงอยู่ นางคำเดือนชะงักไปด้วยความตกใจ เมื่อได้ยินคำว่าปอบจากปากของตาหลวงดอน เธอรู้ดีว่าความหมายของมันนั้น ปอบมันคือตัวตนที่ถูกสาปไว้ให้หิวโหยตลอดกาล ต้องกินเลือดเนื้อสดๆของคน เพื่อดำรงความเป็นอมตะ และยิ่งกินเท่าไหร่ ความเป็นมนุษย์ก็จะยิ่งเลือนหายไป หลังจากที่รู้ความจริง นางคำเดือนพยายามหลีกเลี่ยงการกินมนุษย์ แต่มันก็ยิ่งทำให้นางทรมานมากยิ่งขึ้น ในทุกคืนที่ความหิวทวีความรุนแรง นางเริ่มฝันเห็นภาพความตายของชาวบ้านที่นางเคยรักษา ฝันเห็นเลือดสาดกระจาย เสียงกรีดร้องที่น่ากลัว นางพยายามหาวิธีแก้คำสาป แต่ดูเหมือนทุกทางที่นางลองมานั้นล้วนไร้ผล มีเพียงการรับความหิวและกลายเป็นปอบอย่างสมบูรณ์เท่านั้น ที่จะทำให้นางพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ได้ คืนหนึ่ง ขณะที่นางเดินออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าสู่ป่า นางได้ยินเสียงกระซิบของวิญญาณร้ายที่ตามรังควานอยู่ในหัวของนาง กิน กินมัน กินมันซะ เสียงกระซิบนั้นเรียกร้องให้เธอกลับไปทำสิ่งที่น่ากลัว นางคำเดือนรู้ว่า ไม่สามารถหนีจากโชคชะตาของตัวเองได้ นางเริ่มหันหน้าไปที่หมู่บ้าน ซึ่งกำลังหลับไหลอยู่อย่างสงบ พร้อมกับความตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงการทำร้ายผู้คนในหมู่บ้าน แต่ความหิวนั้น มันทำให้นางขาดสติ จนในที่สุดก็เดินเข้าใกล้กระท่อมของครอบครัวหนึ่ง ที่เคยเป็นเพื่อนบ้านของเธอ เสียงกรีดร้องจากกระท่อมนั้น มันปลุกให้ชาวบ้านตื่นขึ้นมาจากการที่หลับไหลมานาน พวกเขาวิ่งไปที่บ้านของครอบครัวผู้โชคร้าย และพบกับภาพที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจ ร่างของคนในครอบครัวนั้นนอนจมกองเลือด และมีรอยกัดและฉีกขาดทั่วร่าง เสียงร้องโหยหวนของวิญญาณชั่วร้าย ยังคงก้องอยู่ในอากาศ ในขณะที่ชาวบ้านกำลังตกตะลึงตกใจ พวกเขาเห็นร่างของนางคำเดือนเดินออกมาจากป่า ใบหน้าของเธอเลอะไปด้วยเลือด ดวงตาที่เคยอ่อนโยน กลับเต็มไปด้วยความป่าเถื่อน เมื่อทุกคนเห็นนาง พวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่า นางได้กลายเป็นปอบไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเรื่องปอบกระจายไปทั่ว ทุกคนต่างหวาดกลัวว่าวิญญาณของนางคำเดือน จะกลับมาอีกครั้ง เสียงกระซิบแห่งความตายและรอยเลือดที่ทิ้งไว้ ทำให้ทุกคนในหมู่บ้าน เริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่ไม่เคยมีมาก่อน คืนต่อมา หมู่บ้าน ถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงัน แสงจันทร์ที่มืดสลัวสาดส่องเข้ามาลงบนพื้นในบริเวณหมู่บ้าน ที่เหมือนถูกแช่แข็งด้วยความหวาดกลัว ชาวบ้านปิดประตูล็อกบ้าน หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอก แต่ทว่า ยังมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาในค่ำคืนนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆและเสียงกระซิบที่แผ่วเบาดังลอยมากับสายลม ตาหลวงดอน ชายแก่ที่เฝ้าดูเหตุการณ์จากระยะไกล ตัดสินใจออกมาข้างนอกบ้าน เขาเป็นคนเดียวที่เคยเผชิญกับวิญญาณร้าย และพลังมืดมาก่อน เมื่อเขาเดินเข้าไปในป่า เพื่อตามหานางคำเดือน ความเงียบที่ล้อมรอบกลับทำให้รู้สึก ถึงเงามืดที่เคลื่อนตัวอยู่เบื้องหลัง ทันใดนั้นเสียงกระซิบจากความมืดก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตาหลวงท่านช่วยข้าด้วย ตาหลวงดอนหยุดชะงัก เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของนางคำเดือน แต่มีบางอย่างในน้ำเสียงนั้น ที่ทำให้เขารู้สึกขนลุก มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป เสียงนั้นเหมือนเสียงของคนที่กำลังดิ้นรนอยู่ในเงามืด ตาหลวงดอนค่อยๆหันไปมองรอบๆใต้แสงจันทร์ ที่เริ่มถูกเมฆหมอกบัง เขามองเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงานั้นคือร่างของนางคำเดือน แต่ร่างกายของเธอเริ่มบิดเบี้ยว ใบหน้าเต็มไปด้วยความเครียดและความเจ็บปวด ตาของเธอเป็นสีแดงเลือด แสงจันทร์สะท้อนเงาแปลกประหลาดของร่างที่ผิดธรรมชาติ เจ้ามาที่นี่ทำไม ตาหลวงดอนถามพร้อมกับยกมือขึ้นป้องกันตัว เจ้ารู้อยู่ใช่ไหมว่าตอนนี้เจ้าไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว นางคำเดือนเดินเข้ามาช้าๆ พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นเสียงโหยหวน เสียงนั้น กรีดเข้าไปในจิตใจของตาหลวงดอน ข้าหิว ข้าทรมาน ข้าต้องการชีวิต ข้าไม่อยากเป็นแบบนี้ ทันใดนั้นร่างของนางคำเดือนกระโจนเข้าหาตาหลวงดอนด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ เขาสะบัดมือเรียกมนต์คาถาป้องกันตัว แต่วิญญาณร้ายในร่างของนางคำเดือนแรงกว่าที่คิด ตาหลวงดอนถูกผลักล้มลงไปกองกับพื้น ความเย็นเยียบของเงา เริ่มแทรกซึมเข้ามาในตัวของเขา นางคำเดือนยืนค่อมร่างของเขา ใบหน้าแห้งเหี่ยวที่เคยเป็นหญิงชราผู้ใจดี ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยแผลและความโกรธแค้น เธอก้มหน้าลงใกล้จนเขารู้สึก ถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบ เจ้าคือคนที่ทำให้ข้าเป็นแบบนี้ เจ้าทำให้ข้าต้องทนทุกข์ทรมาน เสียงของเธอแหลมสูง ก่อนจะจมหายไปในความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว เช้าวันถัดมา ตาหลวงดอนถูกพบหมดสติอยู่ในป่า ร่างกายของเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่จิตใจของเขาแตกสลาย ภาพที่เขาเห็นในเมื่อคืนนั้นที่เผชิญหน้า กับนางคำเดือนได้ฝังลึกลงในจิตใจ ทำให้เขาไม่สามารถพูดอะไรได้อีก ชาวบ้านต่างรู้ว่า สิ่งที่ตาหลวงดอนเผชิญหน้าคือปอบคำเดือนจริงๆ แต่ถึงแม้จะมีความหวาดกลัว ชาวบ้านก็ยังไม่สามารถที่จะหาวิธีกำจัดนางได้ ร่างของนางคำเดือนยังคงเดินเตร่อยู่ในป่าทุกคืน รอยเท้าและเสียงกระซิบ ยังคงตามหลอกหลอนผู้คนในหมู่บ้าน หลายคน เริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่เข้าครอบงำ และมีเสียงเล่าลือว่า ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงกระซิบของนางคำเดือน ในยามค่ำคืน จะถูกตามหลอกหลอนจนเสียสติ หมู่บ้านเล็กๆที่เคยสงบสุข กำลังจะถูกเงามืดของปอบกลืนกินโดยสมบูรณ์ หมู่บ้าน ถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศที่หนักอึ้ง ชาวบ้านหลายคน อพยพหนีไปยังหมู่บ้านอื่นๆ หวาดกลัวต่อคำสาปของปอบดำที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด ปอบดำคำเดือน ไม่ได้เพียงแค่เป็นตำนานอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับ การตายที่แปลกประหลาด เสียงกระซิบในคืนเดือนมืด กลายเป็นเสียงที่ชาวบ้านหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง และหมู่บ้านถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงัน เจ้านายแพง หมอผีที่มีพลังแก่กล้า และเคยเรียนวิชาอาคมจากครูบาอาจารย์ที่ห่างไกล ได้ถูกชาวบ้านเรียกตัวกลับมา เพื่อเผชิญหน้ากับนางคำเดือน หลังจากที่พวกเขาหมดหนทางอื่นแล้ว เจ้านายแพงเป็นหมอผีที่ชาวบ้านเชื่อว่า จะสามารถจัดการกับปอบดำได้ กลางป่าลึกที่เงียบงัน เจ้านายแพงเตรียมทำพิธีชำระล้าง โดยเลือกจุดที่นางคำเดือนมักปรากฏตัว เขาวาดวงล้อมมนต์ด้วยขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์ ท่องคาถาที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ขณะที่เขายืนท่ามกลางแสงจันทร์ ร่างเงาของนางคำเดือน ปรากฏขึ้นจากความมืด นางคำเดือนร่างปอบแสดงท่าทางป่าเถื่อนและเต็มไปด้วยความหิวโหย สายตาของเธอจับจ้องมองมาที่เจ้านายแพง พร้อมเสียงกระซิบ ที่แฝงไปด้วยความเกลี้ยกล่อมและความเจ็บปวด เจ้าคิดว่าจะจัดการข้าได้หรือ เจ้านายแพง ข้าทรมาน ข้าต้องการชีวิต ข้าต้องการพลัง เจ้าทำได้แค่สาปข้า แต่ข้าไม่มีวันตาย เจ้านายแพงนิ่งสงบไม่หวั่นไหว เขาท่องคาถาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มือถือไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ ที่เคยใช้จัดการกับวิญญาณชั่วร้าย เจ้าต้องการชีวิตอีกกี่ชีวิตคำเดือน เจ้ารู้ดีว่า เจ้ากำลังอยู่ในความมืดลึก ความหิวนี้ไม่มีวันดับลงได้ ไม่ว่ากินมากแค่ไหน เจ้าก็จะไม่มีวันได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม นางคำเดือนกรีดร้องด้วยความโกรธ ดวงตาแดงก่ำ สะท้อนแสงจันทร์ เสียงโหยหวนของเธอดังก้องไปทั่วป่า ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ที่กัดกินร่างกาย และจิตใจมานานหลายปี แต่เจ้านายแพงไม่หยุดยั้ง เขาท่องคาถาและไล่มนต์สะกด ล้อมรอบเงาร่างของปอบดำ ร่างของนางคำเดือนเริ่มบิดเบี้ยว มันเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อร่างของเธอค่อยๆแตกสลาย รอยแผลและรอยเลือดเต็มไปทั่วร่างกาย เสียงโหยหวนของเธอเริ่มแผ่วเบาลง แต่ยังเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เจ้านายแพงตะโกน ข้าจะปลดปล่อยเจ้าจากคำสาปนี้ แต่เจ้าต้องรับโทษในสิ่งที่เจ้าก่อไว้ เขาท่องคาถาอย่างรวดเร็ว เสียงของเขากลายเป็นพลังงาน ที่สะท้อนผ่านอากาศ วงล้อมมนเริ่มสว่างขึ้น และเปลวไฟสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็โอบล้อมร่างของนางคำเดือน ไม่ ข้าไม่อยากหายไป ข้าต้องการมีชีวิต นางกรีดร้องครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างของเธอจะถูกเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ เผาผลาญจนเหลือเพียงเถ้าถ่าน ที่กระจายไปตามสายลม เมื่อทุกสิ่งสงบลง เจ้านายแพง ค่อยๆเก็บเครื่องมือพิธี และมองไปรอบๆป่า ที่ตอนนี้กลับมาเงียบงันอีกครั้ง หมู่บ้านที่เคยหวาดกลัววิญญาณปอบของนางคำเดือน ก็กลับสู่ความสงบ หลังจากค่ำคืนอันยาวนาน วิญญาณของเธอได้พ้นคำสาป ไม่มีใครต้องตกเป็นเหยื่อของปอบดำอีกต่อไป แม้หมู่บ้านจะกลับมาอยู่ในความสงบ แต่ความทรงจำของนางคำเดือน และคำเตือนเกี่ยวกับการใช้มนต์ดำยังคงหลอกหลอนผู้คน ตำนานของปอบดำ จะคงอยู่ในใจของชาวบ้านตลอดไป เป็นเครื่องเตือนใจในความโลภ ความทะเยอทะยานที่อาจจะนำมาซึ่งความพินาศ เรื่องราวปอบดำ จบลงด้วยความสงบที่กลับคืนสู่หมู่บ้าน แต่บทเรียนจากคำสาปของนางคำเดือนก็ยังคงสะท้อนอยู่ในสายลมและความมืด ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของมนุษย์ อาจจะไม่ได้หายไปโดยง่าย หากใครสักคน คิดจะเรียกมันกลับคืนมาอีกครั้ง เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับให้กี่กะโหลก